มาวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมยิงปืนกันดีกว่าแต่ ผมก็ไม่รู้ว่าเกมมันจะแบบเป็นเหมือนในตัวอย่างหรือเปล่า เพราะว่าส่วนมากแล้วพวกตัวอย่างพวกโฆษณาเนี่ย <laughs> บางอันก็เวอร์วังอลังการจนผมไว้ใจไม่ได้แล้วว่ามันเป็นเกมจริงหรือเกมปลอมโอเคมาเริ่ม โอเคถูกต้องทุกอย่าง อันนี้มีตัวเล็กมีบวกกระสุนมีเลเซอร์ ผมชอบตัวเล็ก มันแบบเฟี้ยวฟ้าวราวตากผ้า เฮ้ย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  ยิงสองแฉกสามแฉกสี่แฉกห้าแฉกก็ยังไม่พอ โอ้โห ด่านแรกๆมันง่ายอยู่ มันอ่อนให้เราอยู่ด่านแรกๆอ่ะ ยิงกระสุนเด้งยิงกระสุนรัว อ่ะ นี่น่าจะแบบ ทำให้ยิงเร็วนะ โอ้บอส ฮะ บอสรูปร่างนายเนี่ยหน้าตาแปลกๆนะ เฮ้ยมันเล็กอะเล็กจนมองไม่เห็นแล้วเราก็ไม่ได้สังเกตด้วย อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้มี speed กับ power ถ้าเกิดผมอ่านไม่ผิดนะ แต่ผมว่าไม่น่าใช่ speed หรอกอาจจะเป็น speed ความเร็วอะไร โดยส่วนตัวแล้วผมชอบให้มัน damage แรง แต่ผมก็ไม่ได้การันตีนะว่าผมอ่านถูกอะ มา ยิงออก3ทางนี่แหละเฟี้ยวฟ้าวแกงขี้เหล็ก เฮ้ย อะไรครับเนี่ย ปิ้ว อ๋อ ตอนแรกเลเซอร์ผมนึกว่ามันจะยิงค้างไปเลยไม่นะ ถ้าเกิดมันยิงค้างผมคิดว่ามันโกงมากเลยนะ จะเลื้อละ โอ้เกือบไม่รอด ยิงเร็วขึ้นก็แล้วกัน แล้วก็แต่เราเรียกยิงเร็วขึ้นทำไมเนี่ย มันโม เล่นยากจริงแบบ ตัวมันเล็กนิดเดียวอ่ะ เดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวเราเอาบวกลูกกระสุน เนี่ยเห็นไหมแล้วตัวมันก็เริ่มเล็กมันเริ่มขยายแล้วตัวก็เริ่มเล็ก อ๋อถ้าเกิดเรากดอันซ้ำมันก็จะแบบ เฮ้ย ไอ้เกียร์นะเนี่ย ดูไปดูมามันก็เกรียนนะเนี่ย รัวรัวรัว เกรียน มันเกรียนจังเลย ถ้าเกิดผมบวกไปอีกอะ โอ้ โอ้พระเจ้า โอ้ดูสิ่งที่มันออกมาดิเสีย มันเหมือนบัวรดน้ำเลยอะ รู้สึกฮา อันนี้น่าจะลูกระเบิดแน่เลย ใช่ไหม ใช่จริงด้วย เอาสิเอาสิเอาสิ เฮ้ย เฮ้ย อ่ะ เฮ้ยแทบจะผ่านทุกอุปสรรคได้เลยนะเนี่ย เฮ้ย ฮึบ เอาไปอีก ปุ๊บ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  โอ้รัวรัวมันคือความรัว เอาละบอส โอ้โหตัวเล็กนิดเดียว เฮ้ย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  เอ้ย ต่อไปโล่กับบวกกระสุนแล้วกระสุนเด้งอยากลองกระสุนเด้งอ่ะ มันเป็นไง อ๋อมันก็แค่จะเด้งกลับอ๋อ เรียกง่ายๆก็คือกระสุนฟาร์มตัง มันคือกระสุนฟาร์มตัง เฮ้ย ไปทางไหนเนี่ย เฮ้ย เออ ไปไม่ได้ เอาอะไรดี โอ้โห ชิวๆ สบาย เฮ้ย มันรู้สึกสนุก ไอ้พวกนี้เราก็ทำลายไปให้หมดก็ได้ เนี่ย ช่วงแรกๆ เราก็ฟาร์มตังแบบนี้กันไปก่อน ปุ๊บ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  ปุ๊บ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  ตัวเล็ก ตัวเล็ก โอ้โห แค่นี้ก็เกลียนแล้วอะ ชืบ บวก อ๋อ บวกก็คือยิงอย่างนี้ อ๋อ นึกว่าจะมีอะไรพิเศษมากกว่านี้ ก็มาดิครับ อ้าว ชนะล่ะ ง่ายจุง ลองเอาเกาะ เกาะน่าจะกันได้หนึ่งครั้งนะ จากเท่าที่ผมเดาอะ โอ้ ตรงกลางชิวๆเลย แต่เมื่อกี้ไอ้100กว่าไม่ไหวจริงๆ เยอะไป คือถ้าเกิดไอ้พวกเนี้ยชิวๆอยู่ สีแดงคืออะไรอะ คือไร กระสุนไวขึ้นเหรอ ความรู้สึกผมมันบอกอย่างนั้นอะ เอ้ย ชืบ เอ้ย ไอ้พวก100กว่าชิวๆแล้ว โอ้ย ไถยาวๆเลย ไถสบาย โอ้ เอาอะไรดี เลเซอร์ก็แล้วกัน ปิ้ว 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 เรียบร้อย ผ่านแบบ easy อ่ะ เอาเลเซอร์อีก โอ้ เลเซอร์3ทาง ก็เกรียนดีนะ เฮ้ย ปึ๊บ โอ้โห200กว่า ไม่ได้อยู่ได้อยู่ เอาเลเซอร์ไปอีก เสียวเหมือนกันนะเมื่อกี้ เอาละ เริ่มทำลายยากขึ้นเรื่อยๆละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาบอสไฟ โอ้ น่าจะยากอยู่ ใช่ยากยากมากด้วย เอ้ยชนะอ่ะ โอ้ง่ายจุงกระเบย มาต่อไปด่าน2ปุ๊บปุ๊บปุ๊บฟาร์มได้ฟาร์มไปก่อน เอาตัวเล็กมา ฟาร์มได้ฟาร์มไป โอเคฟาร์มได้ฟาร์มไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปั๊บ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  เอ้ยเอาสิ อย่า โว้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  ปึ๊บ ไงต่อเนี่ยอันเนี้ย ผมเลือกอันนี้ก็แล้วกันมันน่าจะเป็นความเร็ว ต่อให้ตาผมมองไม่ทันก็ตามเหอะ ก็มาดิครับ เรียบร้อย อันนี้บวกลูกกระสุนกับแยก เอาแยก โอ้โห เฮ้ยได้อยู่ ถ้าเกิดยิ่งใกล้ความรู้สึกผมมันให้ความรู้สึกเหมือนปืนลูกซองอะ ยิ่งใกล้ยิ่งแบบแรงอะ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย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  ปึ๊บ เอาสิเอาสิ เหมือนยิงปืนลูกซองอยู่เลย ยิ่งใกล้ยิ่งแรง แต่อันนี้น่าจะยาก อุ้ย เสียววูบ เอาสิ เอาสิ มาสิ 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 บอสอีกแล้วสินะ แกเข้ามาเลย เอาเลย เอา ปึ๊บ เอ้ย เลเซอร์ไหม หรือเกราะป้องกัน หรือเด้ง เด้งดีกว่า เอ้ย นี่แหละ ความเกรียนของการเด้ง เด้งดึง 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 เวลาลงเล่น เด้งดึง ใจเย็นๆ เวลาลงเล่น เด้งดึง เด้งดึง เพลงกีฬาสีเพลงนี้ไม่มีนะ เอาเด้งอีกไหม เอาสิ หลายเด้ง ซุปเปอร์เด้ง ซุปเปอร์เด้ง ชืบ โอ้ย เอาละ เอาละ ยาก ยากละ นี่ เฮ้ย มองตามไม่ทัน เฮ้ย ตาลายแล้ว เฮ้ย ปึ๊บ มา บอส เอาสิ แกจะหลบหลีกยังไงกันนะ ป๊อป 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 ปึ๊บ เอาสิ บอส เอาสิ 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 เออ อัปเกรด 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 มา ไปกันต่อ ฟาร์มได้ฟาร์มไป ชึบ เอาตัวเล็กมา ฟาร์มได้ฟาร์มไปนะเชีย อันนี้น่าจะฟาร์มยากหน่อย ยุบ ลูกกระสุนแยก มันจะได้ให้ความรู้สึกเหมือนเรามีลูกซองอยู่ในยาน ฮึบ ฮึบ เออ ไม่รู้จะเอาอะไรเลย เอาละบอส เจอบอสไว้ไว บอสก็เหมือนเดิมนะ แต่เหมือนจะเก่งขึ้น โอเค อ่ะลูกน้องเอาไป เอาสิเอาสิ ยิง เสียวเหมือนกันนะเนี่ย มันก็จะแบบวันๆหน่อยนะ บวก ผมขอไม่เสี่ยงก็แล้วกัน โอ้โหน่าจะขยับขวาไป ไม่เป็นไร มา ฟาร์มไปฟาร์มไปฟาร์มได้ฟาร์มไปตอนนี้เก็บตังค์หาเงิน เอานี่ก็แล้วกัน ก็มาดิครับ ฮึบ เอาสิเอาสิ ยิงเท่าที่ยิงได้ บวก ยิงเท่าที่ยิงได้ ตานี้ไม่มีลูกสมุน ฮึบ เอาสิมา เราจะเล่นโดยที่จะไม่แบบมีคนช่วยนะ ฮึบ ฮึบ ปึ๊บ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  เอา เกาะก็แล้วกัน ปัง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  ไปไงเนี่ย โอเคได้อยู่ ได้อยู่ บวกกระสุนเพิ่ม ฮึบ แต่ลึกๆในใจก็อยากจะได้แบบลูกสมุนนะ ปึ๊บ โอเค มันก็จะออกแบบวันๆหน่อยนะ มา บอสอย่างงั้นเหรอแกคิดว่าแกเก่งมาจากไหนฮะ โอ้โห เกาะแตก แถวบ้านเขาเรียกเกาะแตก ฮึบ โอเค ต่อไปเป็น ความไวก็แล้วกัน ฮึบ เฮ้อ เมื่อกี้ไปชนเองทำไม ตาสุดท้าย ตาสุดท้าย เดี๋ยวคลิปมันจะยาว ฮึบ ตานี้เอาลูกน้องมา นี่ ฉันมีลูกน้องแล้วนะ ฉันมีลูกน้องเท่ากับฉันเป็นผู้ที่น่าเคารพนับถือยังไงล่ะ ฮึบ โยกซ้าย โยกขวา เฮ้ย ไม่ได้ ลูกน้อง หวังพึ่งลูกน้องอย่างเดียว หัวหน้าไม่ออกโรง เราต้องให้ลูกน้องจัดการ ฮึบ ฮึบ เอาละ ลูกน้องไปอีก มาสิ ชนะไวไปไหม ลูกน้องอีก ลูกน้องล้วนๆเลยบอกเลย ฮึบ เฮ้ย แต่ว่าถ้าเกิดผมคิดว่าถ้าเกิดมันถึง1,000กว่าเนี่ย เราไม่น่าจะรอด ฮึบ กระสุนสีแดงน่าจะ damage แรงขึ้นนะ จากเท่าที่ผมเดา กระสุนสีฟ้าก็น่าจะความเร็ว เอาสิ มาสิ แตกอย่างง่ายใจ ไม่รู้จะเอาอันไหนเลยอะ โอ้ ไม่ค่อยน่าเอาสักเท่าไหร่ ตอนแรกผมนึกว่าลูกน้องเราจะใช้ด้วยได้ ดันใช้ด้วยไม่ได้ มาสิ เข้ามาเลย โอ้โห เรียบร้อย เราจะหวังพึ่งแต่ลูกน้องไม่ได้ เราต้อง มา ช่วยลูกน้องบ้าง อึบ อึบ เอาดิ เก็บกวาด เขาเรียกเก็บกวาด บวกกระสุนเพิ่มไปอีก มาสิ เอาสิ ตรงกลางยาวๆเลยบอกเลย แยกหรือบวกไปอีก มันต้องอย่างนี้ มาบอสแล้วสินะ แกเข้ามาเลย เอาสิ เอาสิ จะหนักจะเต็ม อุ้ยหลบไม่ได้ หลบยาก โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย แหม ถือว่าเกมนี้ถือว่าสนุกนะ เล่นเพลินๆได้เลยนะเนี่ย เปิดฟังแล้วเล่นเพลิน สนุก